โอเคครับผมก็ขุด footing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานนั้นนะครับฝนตกมาอย่างหนักนะครับไม่สามารถขุดได้นะเพราะว่าเนื่องด้วยรถแมคโครของกระผมเนี่ย มันเป็นแบบอย่างนี้นะครับมันไม่มีตู้แอร์นะครับมันทำให้เป็นเปียกมากนะครับแล้วเราต้องขับรถกลับบ้านก็เลย ฝืนไม่ไหวนะครับก็เลยหยุดไปกลางคันนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือเรามาขุด footing เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ ทั้งหมด footing ทั้งหมด14หลุมนะครับ14หลุมแล้วก็ ปลอกส้วมอีก2ชุดนะครับผมที่ขุดแล้วฝังกลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ตัวนี้เนี่ย เรายังไม่ได้เกลี่ยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกลี่ยอีกทีคือตอนเราเท footing ให้เรียบร้อยนะครับ จับระดับผิว footing เรียบร้อยถึงจะเอาดินเข้ามาปรับเกลี่ยให้ได้ระดับทั้งหมดนะครับผม ก็เดี๋ยวงานต่อไปนะครับผมก็คือเราจะมาเริ่ม ตีแบบ footing หาแนวหา guideline หาตำแหน่งของตัวตอม่อเพื่อให้ตรงกันกับ footing ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไง เรามาอัปเดตกันอีกทีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับผมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมถ้ายังไงวันนี้ผมช่างต้นลากลับก่อนสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมกับทีมงานส.สุขนันท์การช่างนะครับผมก็
ครับ
ตอนนี้ยังคงอยู่กันที่หน้างานดอนเจดีนะครับผมกับแบบบ้านน็อกดาวน์นะครับผมขนาด6x8 เมตรนะครับก็ทิ้งท้ายกันไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมที่เรามาทำการขุด footing นะครับขุด footing ตรงบริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะครับวันนั้นเราขุดได้แค่ช่วงแค่นี้นะครับทำต่อไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกหนักนะครับผมก็เลยต้อง เก็บของแล้วก็กลับบ้านนะครับผมแล้วก็มาอีกวันหนึ่งรุ่งขึ้นเราก็มาขุดต่อจนจบเรียบร้อยนะครับผมทีนี้วันนี้เรามาเอาในส่วนของแบบ footing มาลงครับซึ่งแบบ footing ของเราจะมีขนาดอยู่ที่60x60 เซนติเมตรนะครับผมความหนาของ footing จะอยู่ที่20เซนติเมตรนะครับ ก็ตอนนี้ได้จ้ำม่ำตอนนี้จ้ำม่ำถือ แบบ footing ลงมาแล้วนะครับผม ลูกพันนะครับลูกพันไม่ใช่จ้ำม่ำไม่เรียกเขาจ้ำม่ำไม่ได้นะเขาไม่อ้วนนะครับ <laughs> นู่นนะครับแล้วเจ๊เหี่ยวเราก็ทยอยส่งของให้ลูกสาวนะครับ <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวจะวางตามตำแหน่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะไล่ จับระดับจับแนวจับระดับน้ำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนของ ถังส้วมนะครับซึ่งเป็น ปลอกส้วมขนาด80เซนติเมตรนะครับ ลึกลงไปข้างล่าง3ปลอกนะครับผม อันนี้จะเป็นของบ่อส้วมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นบ่อเกลอะก็คือน้ำอาบน้ำใช้น้ำล้างจานอะไรจะไหลมาอยู่ที่บ่อนี้นะครับผมเราจะแยกให้ห่างกันเพราะว่า ป้องกันกลิ่นที่มันจะเข้าไปไหลรวมกันนะครับ อาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตในตัวบ้านนะครับ ผมก็เลยเราทำแยกกันไปนะครับ ก็งานนี้ประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆรับชมคลิปนี้ตอนต้นคลิปนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุนันท์กันได้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปทำงานอย่างอื่นเพิ่มเติมกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตคลิปเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับวาง guideline ในส่วนของเส้นเอ็นนะครับที่เราจะขึงเป็นแนวเป็นแนวเพื่อหาตำแหน่งแนวของ footing ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้แต่แดดวันนี้นะครับ แรงมากนะตอนนี้หมูมันตกแล้วนะครับผม <laughs> ครับหมูมันตกครับวันนี้ตากแดดมาช่วยพ่อหาตำแหน่งและวางแผงวางแนวของ footing นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูลายตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็แบบ footing เรียงอยู่เต็มด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ กบก้นหลุมนะครับ เพื่อให้ได้ระดับของผิว footing ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาคือ ตอนนี้เลเซอร์เสียนะครับผมแล้วเดี๋ยวไงผมเอาชุดอุปกรณ์เลเซอร์ไปซ่อมก่อนแล้วเดี๋ยวไงพรุ่งนี้มาลุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็สั่งพวกอุปกรณ์ หินทรายมาลงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเทให้ได้พรุ่งนี้นะครับ ถ้าทันหรือไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากเพื่อนๆทุกคลิปนะครับผมอย่าลืมถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุขนันท์การช่างให้ผมด้วย ถ้าไงวันนี้ผมช่างต้นทีมงานสอสุขนันท์การช่างกลับก่อนสวัสดีครับ
อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็เทเอ้ยไม่ใช่เท <laughs> ตั้งแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นแบบ footing ขนาด 60x60 นะครับผมก็เรามาทำการต่อเนื่องกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้จับระดับแล้วปรากฏว่าเลเซอร์แบตหมดนะครับแล้วก็ทางนี้เรายังไม่ได้ทำการต่อไฟฟ้าเข้ามานะครับ พอดีเราก็เลยเอา กลับบ้านนะครับแล้วก็ไปชาร์จแบตเตอรี่มาวันนี้ก็มาลุมกันเต็มที่เพราะว่าเดี๋ยวตั้งใจที่จะ เท footing ให้เสร็จด้วยภายในวันนี้นะครับผมวันนี้ก็เลยมาลุมกันทั้งหมดเลยตอนนี้ก็ไล่ระดับปรับแนวขอบ footing นะครับก้น footing ให้เรียบร้อยนะครับผม ทั้งหมด14หลุม อันนี้คือแถวที่1เราก็ไล่แนวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแถวที่1เดี๋ยวครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวตอนปรับ footing เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตตอนที่เริ่มผสมปูน นะครับผมเท footing กัน
อ่ะครับผมตอนนี้ก็ เท footing ไปแล้วนะครับผมหนึ่งแถวฝั่งนู้นนะครับก็เหลืออีกหนึ่ง footing นะครับเพราะว่า ตอนนี้มีการพักนะครับมีคนเดี้ยงแดดนะครับผม ไอ้บอล โอ้โหแต่วันนี้แดดแรงมากนะครับนี่เพิ่งจะ มีก้อนเมฆสวยๆมาช่วย พางให้ได้หายใจบ้างนะครับผมตอนนี้ก็ยังเหลือจ้ำม่ำนะครับจ้ำม่ำยังไหวครับจ้ำม่ำเดี๋ยวเย็นนี้พากินหมี่อยู่นะจ้ำม่ำนะ ครับผมก็ จะพามาดู guideline นะครับในการตั้งแนว footing นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราป้องกันการหนีศูนย์ของตัวตอม่อนะครับในการที่เราจะเทหล่อเสานะครับ อันนี้เมื่อเทเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ เทเสาขนาด20 คูณ 20 เซนติเมตรนะครับตอนนี้เรา เทไปแล้ว
ในรถมีไหม
3 หลุมกว่าๆ4 หลุมนะครับ
หาในรถนี่หลังหมด
คำนวณคิวปูนจะอยู่ที่1คิวนะครับแต่ว่า สั่งทรายคิวหินคิวมานะครับไม่แน่ใจว่ามันจะพอเพียงกันไหมนะครับ
อ้วนยังไหว
ตอนนี้ก็ผสมปูนแล้วก็บ่มน้ำไว้แล้วเดี๋ยวผสมแล้วก็ไล่เทแผงหลัง แนวข้างแนวหลังให้เสร็จ
ก็สั่งมาได้เลยตอนนี้มันจะไม่มีคิวส่ง
นี่นะครับผม
ยังไงก็ไม่พอ สี่กระบะ ล่อไปเกินครึ่งกองแล้วสวัสดี
ครับผมตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเทเสร็จทันหรือไม่ทันนะครับตอนนี้ พอดีน้องฝนมาหานะครับ
ไอ้ดำมันมาอีกแล้ว
นะครับผมวันนี้น้องฝนแวะมาหาพี่ต้นอีกแล้วนะครับผม เหลืออีกประมาณ กี่หลุมวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เหลืออีกประมาณ9หลุมนะครับผม นู่นตรงนู้นตกมาแล้วครับตอนนี้ให้น้องเบิร์ตไล่เก็บเอ้ยเลยน้องพันนะครับไล่เก็บของ แล้วก็สั่งทรายไปกับหินไปนะครับผมตอนนี้
อ๋อไม่ต้อง
ยังไม่มาชงเลยนะครับไม่รู้ว่าไปติดฝนอยู่ที่ไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ ดูทรงแล้วเนี่ย ไม่น่าจะเกิน
10 นาที
10 นาทีเต็มที่เลยนะครับผม มันเล่นแน่เลย ของอีกยังไม่ได้เก็บอีกบานแบ้เลย
กระบะนี้มึงจะเทตันหรือเปล่า
นี่ครับ ได้พลังโค้งเข้าไปครับม้าดีด
หงายหลังไอ้บอล
<laughs> โอเคครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ปรากฏว่าเทไม่เสร็จนะครับ footing ฝนตกโคตรหนักเลยตอนนี้ครับ ตอนนี้วิ่งมาแอบกันในรถนะครับตอนนี้ จะให้ดูข้างนอก โอ้โห โอ้ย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  ก็เทไม่ทันนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาเทอีกทีตอนหลังนะครับตอนนี้ไล่เก็บของเก็บเครื่องมือก่อนเปียกหมดเลยตอนนี้ของเขิงเละเทะหมดเลย พายุเข้าตกแรงมากด้วย ง่าย
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมได้ไงวันนี้ผมช่างต้นลากันก่อนสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมกับทีมงานส.สุขนันท์การช่างนะครับผมกับบ้านน็อกดาวสุขนันนะครับผมก็ ทิ้งท้ายกันไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าเรากำลังไล่เทปูนในส่วนของโซนนี้กันอยู่นะครับปรากฏว่าฝนมาแบบฟ้ารั่วเลยนะครับผมก็ทำให้เก็บของเก็บเครื่องมือกัน แทบไม่ทันเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าขึ้นรถนี่คือ เปียกเป็นลูกหมาตกน้ำกันทั้งหมดเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับหนีมาเทนะครับผมเพราะว่าตอนช่วงเช้าเนี่ยฝนมันตกนะครับผมเราก็หนีมาเทตอนช่วงเย็นครับตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ4 โมงหน่อยๆนะครับก็มาไล่เทให้เสร็จนะครับซึ่งตัวนี้นี่เราเทเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งแต่ช่วงครึ่งเช้าของคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าฝนมันมาตกตอนช่วงบ่ายมันเลยทำให้ช้าล้าง หน้าปูนออกไปนะครับผมก็เดี๋ยวแล้วก็ทำให้ระดับของผิวคอนกรีต footing มันต่ำหายลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้เราจะทำการแก้ไขโดยการตั้งตอม่อขึ้นมานะครับแล้วก็จับระดับที่หัวตอม่อโดยการให้ความสูงของเสาตอม่อจับให้ได้ระดับน้ำทั้งหมดทดแทนนะครับผม ก็ตอนนี้เท่าจริงๆก็จะเหลืออีก 1 2 3 4 5 แล้วก็ประมาณ6นะครับเพราะว่าเทที่เทยังไม่เต็มด้วยนะครับผมก็วันนี้มากันครบนะครับผมพ่อ ไอ้โบ๊ทไอ้แบงค์ครับ ไอ้อ้วนนี้ก็คือไอ้บอลโคเวอร์ไอ้แบงค์นะครับเพราะว่าหุ่นมันจะพอๆกันนะครับตอนนี้ นี่ ดำเหลืองนะครับผมฟันจอบนะครับเจ๊จันเจ๊เหี่ยวฟ้านะครับแล้วก็เจ๊นันนะครับอ้วนตาบ นี่ครับผมก็ตอนนี้แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้ก็ มืดมาอีกช็อตหนึ่งแล้วนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าจะทำทันไหมหรือไม่ทันก็ตั้งเป้าไว้ขอเวลาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวนะครับจะรีบเทให้เสร็จนะครับเพื่อที่จะทิ้งให้คอนกรีตแห้งแล้วหลังจากนั้นเราจะมาทำการแกะแบบออกนะครับผม โอเคครับผมเทปูน footing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วิธีเทอันนี้นะครับน้ำจะเห็นได้ว่าน้ำมันเต็มตัวของ footing ทั้งหมดเลยนะครับเราก็ใช้เป็นวิธีก็คือผสมแห้งนะครับไม่ผสมน้ำนะครับก็ผสมปูนกับทรายเข้ากันเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอาหินผสมเลยนะครับผมโดยที่ไม่ใส่น้ำแล้วก็ตักเป็นแบบผงนะครับเทใส่เลยนะครับผมพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ จี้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 นะครับจนเนื้อปูนเข้ากันนะครับเพราะว่าน้ำในหลุมค่อนข้างเยอะนะครับนี่คือการผสมแบบแห้งนะครับผม ก็เสร็จไปแล้วนะครับ <laughs> ฟันจอบ นี่ลูกอีโลกเอาอีกแล้วนะครับ ทำงานกับมันนี่ทำไม่เลอะทำไม่โลกนี่ไม่ใช่ไอบอลน่ะ ครับผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับงานเท footing บ้านขนาด6x8 เมตรนะครับผมในราคา 430,000 เท่าไหร่จำไม่ได้ทุกทีนะครับผมก็เป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับยกพื้นสูง บันไดสำคัญก็คือ 60 เซนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้พิเศษคือตอม่อเป็นตอม่อเสาคอนกรีตหลอดสำเร็จรูปนะครับขนาด 20x20 เซนติเมตรนะครับผมตอนนี้ก็เทเสร็จไปแล้วนะครับปกติจะต้องเทแค่วันเดียวเสร็จแต่ว่าเท ใช้เวลา 2 วันเพราะว่าวันนั้นตอนที่เทคือฝนตกมาอย่างหนักมากนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำต่อนะครับผม วิ่งเปียกกันทั้งหมดเลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างผมด้วยถ้าไงวันนี้ผมช่างต้นและทีมงานส.สุขนันท์การช่างกับบ้านน็อกดาวน์สุขนันท์ลากลับก่อนสวัสดีครับ